เมื่อไม่กี่วันก่อนนะคะ ทุกคนก็คงจะเห็น แท็กติกเด็ค นะคะ หรือเรียกบ้านๆนะคะ ก็คือ starter แบบอัปเกรดพร้อมเล่นนั่นแหละ เอาละค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่า deck ไหนคุ้ม deck ไหนน่าซื้อนะคะ ในมุมมองของคนที่อยากจะเข้ามาลองเล่นโปเกมอนการ์ดเกมนั่นเองค่ะ ซึ่งใน episode แรกนี้นะคะ เราก็จะพูดถึงกล่องลิซาดอนค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอบอกเอาไว้ตรงนี้เลยนะคะว่า เราเองก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญหรือ pro player นะคะ ดังนั้นฟังไว้เป็นแนวทางเฉยๆก็พอนะ กับ deck แรกนะคะ deck ลิซาดอนex ค่ะ ลิซาดอนex นะคะ เป็นเทรัสตัลธาตุมืด HP 330 มาพร้อมกับความสามารถปกครองแดนชำระล้างนะคะ ใน turn ฝ่ายเราเมื่อนำการ์ดนี้จากมือออกมาวิวัฒนาการแล้วนะคะ ใช้ได้ 1 ครั้ง เลือกการ์ดพลังงานพื้นฐานไฟได้สูงสุด 3 ใบจากสำรับการ์ดฝ่ายเรา ติดที่โปเกมอนฝ่ายเราตามชอบเลยจากนั้นสับสำรับการ์ดค่ะ ซึ่งความสามารถนี้นะคะจะทำให้ฝ่ายเราเนี่ยได้เปรียบเรื่อง Energy ค่ะ แล้วก็สามารถใช้ท่าต่างๆของโปเกมอนเนี่ยได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนท่าโจมตีนะคะ ชื่อว่า Burning Dark ใช้ 2 Energy ไฟค่ะ ทำ damage 180 แล้วก็ damage เนี่ยจะบวกเพิ่มตามจำนวนการ์ดรางวัลของฝ่ายตรงข้าม ที่หยิบไปแล้วใบละ 30 นะคะ ทำให้ตั้งแต่ช่วงกลางเกมถึงท้ายเกมเนี่ยลิซาดอนเนี่ยจะเป็นตัวที่ตีแรงมากๆเลยค่ะ ซึ่งเมื่อเราทำการ EVO ลิซาดอนขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคะ เราจะสามารถติด Energy ไฟให้กับเราได้ 2 ใบ แล้วก็เพื่อนเนี่ยได้อีก 1 ใบนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถโวแล้วก็พร้อมตีได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เรารู้จักกับพระเอกของ deck ไปแล้วนะคะ เรามาดูองค์ประกอบที่ทาง Official ให้มากันบ้างดีกว่าค่ะ ก็จะเห็นนะคะว่ามีอีกหลายใบเลยค่ะ เดี๋ยวแม่จะหยิบบางใบขึ้นมาพูดพร้อมวิธีการใช้ให้ฟังกันนะคะ ใบแรกนะคะก็คือ เอนเต้ V ค่ะ เอนเต้ V เนี่ยเขาจะมีความสามารถที่ชื่อว่าฝีเท้าเร็ว ถ้าโปเกมอนนี้อยู่บนตำแหน่งต่อสู้ ใช้ได้ 1 ครั้งใน turn ฝ่ายเรา จั่วการ์ด 1 ใบจากสำรับการ์ดของฝ่ายเราค่ะ ซึ่งการได้จั่วการ์ดเพิ่มเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะคะ ทำให้เติมทรัพยากรบนมือของเราได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีท่าโจมตีที่ชื่อว่า Burning Rondo ใช้ 1 Energy ไฟและ 1 Energy อะไรก็ได้ค่ะ damage 20 แล้วก็จะเพิ่มตามจำนวนโปเกมอนบน bench ทั้งสองฝ่าย ตัวละ 20 ค่ะ เอาง่ายๆนะคะ ถ้าหากว่า bench ทั้งสองฝ่ายเต็มเนี่ย damage เนี่ยสูงถึง 220 เลยนะคะ ใบต่อไปค่ะ นั่นก็คือปิปปาและบิดารุนั่นเองค่ะ โดยปกตินะคะ เราจะตั้งน้องปิปปาไว้แถวหลังค่ะ เพื่อรออีโวเป็นบิดารุต่อไปค่ะ แล้วน้องบิดารุคนนี้เนี่ยมีความสามารถที่ชื่อว่าฟันหน้าทำงาน ใช้ได้ 1 ครั้งใน turn ฝ่ายเรา จั่วการ์ดจากสำรับการ์ดจนการ์ดบนมือเราเป็น 5 ใบ ด้วยความสามารถนี้นะคะ จะทำให้มือของเราเนี่ยมีการ์ดเล่นอยู่ตลอดเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ปิปปาที่ Official ให้มาเนี่ยยังเป็นปิปปาที่มีความสามารถทำหน้าเฉยค่ะ โปเกมอนเนี้ยตราบใดที่อยู่บน bench นะคะ จะไม่ได้รับ damage จากท่าต่อสู้ค่ะ และการ์ดอีกใบนะคะ ที่มีความสำคัญมากๆเลยค่ะ ก็คือลูกอมประหลาดนั่นเองค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วเวลาเรา EVO ใช่ไหมคะเราก็จะค่อยๆ EVO ทีละขั้น แต่ลูกอมประหลาดนะคะ จะสามารถทำให้เรา EVO จากขั้นพื้นฐานขึ้นไปเป็นร่าง 2 ได้เลยค่ะ ลองคิดดูนะคะว่าเราสามารถโตจากฮิโตคาเงะขึ้นไปเป็นลิซาดอนได้เลย แถมพอโตเป็นลิซาดอนเนี่ย ก็ใช้ความสามารถของลิซาดอนติด Energy ให้ตัวเอง แล้วก็ตีได้เลยค่ะ อีกใบหนึ่งที่ดูจะมีบทบาทนะคะ ก็คือ Machine ท่าต่อสู้ Evolution ค่ะ ใบนี้เป็นไอเทมติดโปเกมอนนะคะ จะไม่เหมือนไอเทมติดโปเกมอนใบอื่นนะคะ ตรงที่ใบนี้เนี่ย พอติดแล้วปุ๊บ จบ turn แล้วก็ต้องทิ้งค่ะ ซึ่งความพิเศษของมันเนี่ยจะทำให้เรามีท่าที่ชื่อว่า Evolution ค่ะ ใช้ 1 Energy ใส่นะคะ เลือกโปเกมอนบน bench ฝ่ายเราสูงสุด 2 ตัว เลือกการ์ดที่จะวิวัฒนาการโปเกมอนนั้นตัวละ 1 ใบจากสำรับของฝ่ายเรา วางบนโปเกมอนแต่ละตัวเพื่อวิวัฒนาการจากนั้นสับสำรับการ์ดค่ะ ด้วยความที่เป็นไอเทมติดโปเกมอนเราได้ท่าต่อสู้นะคะทำให้ถ้าหากว่าเราเป็นผู้เล่นเริ่มหลังเนี่ย แล้วเรา set up bench ของเราเนี่ยไว้เรียบร้อยแล้ว การที่ติด 1 Energy แล้วก็ได้ Evolution จากท่าต่อสู้เนี่ยเป็นอะไรที่คุ้มมากๆเลยค่ะ การ์ดใบต่อไปที่จะแนะนำนะคะเป็น support ค่ะ ชื่อว่า Pepper Pepper บอกว่าเลือกการ์ดไอเทมและการ์ดไอเทมติดโปเกมอนอย่างละ1ใบ จากสำรับการ์ดฝ่ายเราค่ะ ให้ฝ่ายตรงข้ามดูนำขึ้นมือจากนั้นสับสำรับการ์ด เรียกได้ว่าความสามารถในการเลือกหยิบไอเทมและการ์ดไอเทมติดโปเกมอนเนี่ยคุ้มสุดๆไปเลยค่ะ ไม่ว่าเราจะเลือกเป็นลูกอมประหลาด หรือว่าจะเลือกเป็น Machine Evolution หรือการ์ดอื่นๆ ก็สามารถเลือกได้นะคะ แล้วแต่สถานการณ์ที่กำลังเจอในตอนนั้นเลยค่ะ ในความเห็นของเรานะคะ เรามองว่า Official จัด combo มาได้ไม่แย่นะคะ เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าจะเติมของเพื่อเข้าไปสู่ meta เนี่ยก็เติมไม่เยอะค่ะ โดยรวมจากความเห็นนะคะ ความน่าซื้อมาเล่นสำหรับมือใหม่เนี่ยหมายให้ทั้งหมดที่ 4.5 ดาวค่ะ แล้วทุกคนล่ะคะคิดว่าเป็นยังไงกันบ้าง แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วคลิปหน้าจะเป็นกล่องไหนไว้ติดตามกันค่ะ เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย